สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel นะครับ เป็น อี พี ที่สามนะครับ เรามาเล่นแมปเดิมกันนะครับ ก็ยังไม่ผ่านเลยสักทีครับ แล้วก็มีคนขโมยสวิตช์ไปครับ ว้าย เฮ้ย รอดเฉยเลยครับทุกคน เลือดเราหนุนมากเลยครับ ต้องค่อยๆลงครับ แล้วก็ยังติดอยู่ที่แมปเดิมนะครับ ว้าย ว้าวทุกคนครับ หลุมไหนเนี่ยครับหลุมไหนครับ หลุมไหนครับ ลาวาครับ ทุกคนครับมีคนขโมยเล่นครับเนี่ย เราจะผ่านได้ไหมเนี่ยครับเออสวิตช์ มันเปิดได้ยังไงครับ อ๋อ เราต้องวางให้ครบครับ แต่ดันมีคนไปวางเล่นด้านนั้นครับโอ้โหโชคร้ายมากครับ ผมกินไก่ย่างนะครับจะได้วิ่งเร็วครับ ตอนนี้ออกกันเยอะมากครับใครอยากเข้ามาเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะไปไกลๆเลยนะครับ ใครต้องการที่อยาก ที่จะ ส่งแมปในเกม Mini World มาหาผม ใครอยากให้ผมเล่นแมปคุณ และวันนั้นผมจะไลฟ์สด ใครต้องการที่จะ ใครต้องการที่จะ เล่นกับผมใครต้องการที่จะให้แมปคุณมาเล่นกับผมคุณสามารถ ว้ายผมตกลาวา คุณสามารถส่งแมปมาได้ครับ ไปเลยครับ โอ้ ว้า แล้วเขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ยครับ หลุมนี้บ้างครับหลุมนี้บ้างครับอ่า ถูกหลุมครับ หลุมดูครับ สวิตช์ครับ แบบนี้ยากเหลือเกินครับเราอาจเล่นผมอาจเล่นจบไม่ได้ครับ ขออนุญาต จบ แบบนี้นะครับ นี่ครับ รหัสในเกมผมนะครับ รอสักครู่ครับ คุณครับ ตอนนี้ผมได้สร้างแมปใหม่เอาไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ เป็นแมปเกี่ยวกับโรงเรียนครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เป็นแมปโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จครับ มีคนเขาทุบไปนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ นี่คือโต๊ะร้านอาหารนะครับ และนี่คือห้องเรียนครับ เล็กๆครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นห้องปห้าทับสองนะครับ นี่ครับ ยางลบดินสอกระดาษอะไรนะครับ ทำเรียบร้อยครับ ถังขยะก็มีครับ แล้วก็ของสำหรับครูนะครับ มีดาบ มีไม้บรรทัด แล้วก็กระดาษนะครับ ห้องหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นห้องปห้าทับหนึ่งครับ นี่ครับ ปกติเหมือนห้องอื่นครับ อันนี้คือห้องน้ำชายครับ แน่นนิดนึงครับ ห้องชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงนะครับ อันนี้คือห้องน้ำ หญิงครับ มีสัญลักษณ์ครับ นี่ครับ กว้างเลยครับ ต่อไปห้องน้ำครูครับ กว้างมากเลยครับ ครูจะมีที่เยอะที่สุดนะครับ มีถังขยะในห้องน้ำด้วยนะครับ อ๋อ ผมยังไม่ได้ทำ ผมยังไม่ได้ทำอ่างล้างมือนะครับ อันนี้คือห้องพักครูครับ นี่ครับ มืดนิดนึงครับ นี่ครับ ของครูเท่านั้นครับที่จะมาวาร์ปได้ครับ พักก่อน มาพักที่ห้องพักครูครับ นี่ครับ อ๋อ ถ้าเล่นในคอมสามารถปรับขนาดได้นะครับ ชิป กดชิปนะครับ มันจะปรับขนาดเองเลยครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะมาบอกอีกทีนะครับ เพราะนั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครสนใจที่จะแอด แอดมาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ